สุดยอดเคล็ดลับทำมันโถวฟักทองสุดสร้างสรรค์ นี่คือวิธีทำมันโถวฟักทองหลากหลายรูปแบบ ที่แม้แต่ปรมาจารย์ด้านขนมอบของจีน ก็อาจไม่เคยบอกคุณ มันโถวฟักทอง รูปแบบคลาสสิก มันโถวรูปเปลือกหอย สวยงามน่ารัก มันโถวรูปถุงทอง น่าเอ็นดู มันโถวรูปหัวใจ เต็มเปี่ยมด้วยความรัก มันโถวดอกไม้บาน สื่อถึงความมั่งคั่ง มันโถวรูปนกสาลิกา น่ารักสดใส มันโถวผีเสื้อ งดงามอ่อนช้อย แนะนำให้บันทึกไว้เผื่อต้องการดูและเรียนรู้ในภายหลังค่ะ